มาจากไชน่า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
เฮ้ย
พี่จูนนะ
เอาหนังกูไปขายให้แล้วนะ
โอ้โห พี่แพรเนี่ย
ไปหา
มึงขายได้มันเนี่ยดีขนาดนี้
กูขายเบนซินให้มันเนี่ย อาหารนั่งชงเบนซินกินเนี่ย
โอ้โห
ขอบคุณครับ
แล้วมายืนแอคอะไรเนี่ย
เอามาเลย ขึ้นมาดิ
ขึ้นไหม
ขึ้นมาไหมเนี่ยขึ้นมา
เสียวตาสัวตา
ก็ดูแล้วจะดึงให้นี่ไง
ไหนลองเอาใหม่ดิ เออไอเนี่ยน่าชื่อโมโตจังมากกว่าอีก
มันของญี่ปุ่นมั้ง
เป็นก้อน
สวัสดีครับสวัสดี
กำเสีย
ฮะ
พ่อ
ฮ่อฮ่อ
กำเสีย
กำเสีย เฮ้ยคุณคนนี้มาจากประเทศอะไรเนี่ย
เจียง เป็นคนเจียง
เออกูรู้แล้วว่ามึงเป็นคนจริง
เจียงของเจียง
ก็คนจริง
แล้ว อรซอน
ใครอรชรน่ะ
นี่อรซอน
เขาไม่ได้มาพี่ยอนไม่ได้มา
เขาคล้ายกันเฉย
ขอบคุณอรซอน
เขาไม่ได้เป็นเขาไม่ได้รู้จักกัน
เขียนคิ้วเป็นพรเทพเลย
น่ะ ไอ้นี่มึงชักอำจังเลยมึงเป็นผีปะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ เหนื่อยมากเลยค่ะขี่ม้าเมื่อกี้
ดีแล้วดีแล้วเดินทางมาด้วยม้าใช่ไหม
มา
เป็นคนประเทศจีน
เป็นคนเจียง
เป็นคนจีน ชื่ออะไร
หนูอะ
จ้ะ
ชื่อ กีเหา
กีเหา
เจียงชื่อกีเหา
มาทำอะไร
ปะเตาเอง
เฮ้ย
ฮะ
เขามาเรื่องคู่มึงจะมาเกาอะไรล่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าเรียกคู่ฮ่า
เออชื่ออะไรนะ
กีเหา
กีเหา
พ่อ
มีแท้ไหมนามสกุล
มี
ว่า
หลีเกี่ยวหัว
ว่าหลีเกี่ยวหวดก็
เออ
ลวก
ลวดเกี่ยว
ล่วงไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะ
กีเหาหลีเกี่ยวหัว
อ๋อเป็นชื่อ
จะมาเลือกคู่
ฮะ
จะมาเลือกคู่
จริงเหรอ
แมน
อีหลีสิ
เลือกคู่
โอ้โหไว้ไม่เกี่ยว
แล้วบ้านนี้มีฐานะร่ำรวยอะไรบ้างไหม
บ้านก็พอมีฐานะอยู่
ร่ำรวยใช่ไหม
ร่ำรวย
คนจีนนะเขาต้อง ห้อยผ้า ต้องห้อยผ้าอย่างนี้คนจีนน่ะ ราชวงศ์น่ะ เออ ก็ห้อยผ้าแบบคนจีนไม่เคยดูงิ้วแกวะ
ห้อยบงไม่เท่าไหร่ห้อยล่างน่าเกลียด
ดีแล้วมันเรียบร้อยดีเป็นคนจีนเราก็ต้อง ถืออย่างนี้แหละ
เขายิ่งว่ากูแต่งตัวสกปรกอยู่
ก็เป็นราชวงศ์เราจะสกปรกเลยล่ะ
ราชวงศ์อะไรกูเป็นชาวบ้านธรรมดา
เอาเป็นใครมาจากไหน
อ๋อเป็นคงพ่อมีอาชีพ
อาชีพอะไรจ๊ะ
ถอกเหีย พ่อมีอาชีพถอกเหีย
อะไรนะ
ทะลึ่ง
ไม่ทะลึ่งถอกเหีย
ยังไงวะ
ก็แบบพ่อเป็ดเหียไปกลางทะเลพอถึงทะเลปุ๊บเหียลงน้ำเลยอ่ะ
อ๋อพ่อมีอาชีพทอดแห
ถอกเหีย
มึงก็พูดดิทอดแหมึงมาถอดแหทอดแห
ก็ถอกเหียถอกเหียกูเป็นคนเก่งกูพูดไม่ชัดไอ้เหี้ยเพี้ยน
เออ
กูพูดไม่ชัด
พ่อมีอาชีพทอดแห
เพราะมีอาชีพถอกเหีย
ทอดแห
นี่จะเล่าให้ฟังว่าพ่อเป็ดเหียไปเลย
แบกแหไปเลย
ไปกลางทะเลพอถึงทะเลพ่อวิ่งเหียลงน้ำเลย
เหวี่ยงแหลงน้ำ
พ่อหนูก็นั่งจ้องมองเหียอยู่นั่นแหละ
นั่งจ้องมองแห มึงนี่เริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆอีเวน
ใจเย็นเนี่ยมันไม่ได้เร่งหนัง ไม่ได้เร่งเป็นปีเลยให้เวลากูเตรียมตัวก่อน
เออพ่อนั่งจ้องอะไร
จ้องเหีย โอ้พ่อก็นั่งจ้องมองเหียอยู่พักหนึ่ง นั่นแหละเหียมันก็ไม่ขยับเลยอ่ะ
เออ
มันไม่รู้สึกอะไรเลยนะพ่อก็นั่งจ้องมองเหียไว้แล้วทีเนี้ยสักพักได้ยินเสียง
อะไรวะ
เสียงอะไรวะ
ปลาตอกเหียเว้ย
อ๋อ
ปลา
ปะตะแห
ปลาแล้วตอดแห
ปลาเริ่มตอกเหียแล้วโอ้ทีนี้พ่อกูสนุกเลยมองเหียมังเลยทีนี้
เออ เออ
พอปลามาตอกเหียเจ๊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 พ่อกูก็ดึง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 เหียอ่ะ
ดึงอะไร เออ
สักพักหนึ่งพ่อกูร้องอุ้ย
เออ
เป็นไรวะ
ไอ้แม่งเอ้ยปลากัดเหียเว้ย
ทำไม เฮ้ย
เฮ้ยปลาไม่กัดเหียแล้ว
ปลามันกัดแหแล้ว
แสดงว่ามันติดเหียพ่อกูแล้ว
มันติดแห
พ่อกูก็ดึงเหียใหญ่เลย
เออดึง
ดึงไปดึงมาดึงไอ้ห่าเหียไม่ขึ้นเว้ย
มันทำอะไรวะ
ทำไม
เหียติดต่อ
แหติดต่อ
ไอ้